7. ปัญจทีปกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระปัญจทีปกะเถระ พระปัญจทีปกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 50 ข้าพเจ้าเชื่อสนิทในพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้า พระนามว่าปทุมุตตระ ผู้ทรงอนุเคราะห์สัตว์ทั้งปวง จึงได้เป็นผู้มีความเห็นตรง 51 ข้าพเจ้าได้ถวายประทีปแวดล้อมไว้ที่ต้นโพ ครั้งนั้นข้าพเจ้าเชื่ออยู่ จึงทำการบูชาด้วยประทีปไว้ 52 ข้าพเจ้าเกิดในกำเนิดใดๆ คือจะเกิดเป็นเทวดาหรือมนุษย์ก็ตาม ในกำเนิดนั้นๆ เทวดาย่อมถือดวงไฟไว้ในอากาศ นี้เป็นผลแห่งการบูชาด้วยประทีป 53 ข้าพเจ้าสามารถมองเห็นได้ทะลุฝา ทะลุกำแพงศิลา ทะลุภูเขาได้100 โยชน์โดยรอบ 54 ด้วยผลกรรมที่เหลืออยู่นั้น ข้าพเจ้าเป็นผู้บรรลุความสิ้นอาสวะ ข้าพเจ้าทรงร่างกายอันมีในภพสุดท้าย อยู่ในศาสนาของพระผู้มีพระภาค ผู้เป็นจอมแห่งเทวดาและมนุษย์ 55 ในกัปที่ 3,400 นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ มีพระนามว่า สตจักสุ มีเดชมาก มีพลานุภาพมาก 56 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์8 และอภิญญา6 ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระปัญจทีปกะเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ ปัญจทีปกะเถราประธานที่7 จบ